มาลุงช่วยเกลี่ย ถึงขั้นตอนเกลี่ยแล้วมาลุงช่วย ให้ลุงช่วยไหมเพราะว่าหนูรอม้วนนะเพราะว่าอันนี้เกลี่ยมันต้องใช้แรงเยอะ หนูกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
เอากินแล้วก็มีแรงสิถ้างั้น ก็มีแรงเกลี่ยได้สิ ใช่ไหมตั้งแต่เช้ามาลุงยังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะลุงตื่นตอนเย็นลุงก็เลยยังไม่ได้กินข้าว เตรียมตัวม้วนนะเดี๋ยวรอให้มันแข็งแป๊บนึง ก็ม้วนได้ เอาเลยลุยเลย เออ ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย ถือว่าสวยถือว่าสวยเราต้องเอาหลบไปเดี๋ยวมันชนกัน เอออันนี้มันยังไม่แข็งเอาฝั่งนี้ก่อน อันนี้มันยังไม่แข็งหรอก เอาฝั่งแข็งก่อน ไปเลยดันไปอย่าหยุดเอาหลุดแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ปักลงต่ำๆลึกๆเฮ้ย
ได้สองเลย
<laughs> อะไรเนี่ย
ทำเป็นได้แค่อันแรก
อันแรกแรงยังดีอยู่ เพราะว่าอันหลังเออได้แล้วสวยแล้ว เอาวางไว้หลบไว้ เอามาอันนี้แรงดียัง เออเออเออมีแวว อ๋อ ต้องตั้งใจ อย่าเพิ่งเอาขึ้นมานะปักลงไปรับต่ำๆเออโหอันนี้คะแนนเต็มสิบเลยไหนชักออกไปชักออก แหมสวย สวยงามอร่ามจิต ไปเลยยาวไปยังไม่ต้องหยุด ยาวไป อันนี้มันไม่ค่อยแข็งไงมันก็เลยม้วนไม่ยาก อันนี้ดุเนาะ มาเลย เออ อันสุดท้ายสวยเว้ย สวยเฉยสวยเฉยอันนี้หน้าตาคนทำนะครับ